มาครับ มาพบคู่ใหม่นะครับ การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์กับ เว็บ เพ โอ เค นะครับ ตัวนี้ ก็ มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ คู่ใหม่ของการแข่งขัน พอดีบรรยายผิดไม่ใช่คู่ใหม่ กระดานที่หนึ่งนะครับของการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ ทางเว็บ เพ โอ เค นะครับ เราต่อ ขึ้นไป ขึ้นไป ไปนี่ครับ ขึ้นมานี่ นี้ไปนี่ มานี่ ไปนี่ ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับ ขึ้นไปครับผม ขึ้นมานี่ ให้กินแล้วต่อสองดีกว่าเนาะสวยงามนะครับ เนี่ยครับต่อสองเข้าไปเลย ขึ้นไปครับ เอาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว งานนี้เราก็เข้าฮอตกินเฉยๆเลย มานี่ ดักหน้า มานี่ กินฟรีหนึ่งตัว มานี่ครับ เอ่อ กินนี่ก่อน ต้องกินนี่ก่อนนะเนาะ เพราะว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเปรียบอันนี้ก็กินนี่ กินนี่ ไป ชนะไปเกมแรกนะครับ เกมที่สองเขาเดินก่อนบ้าง มานี่ ขึ้นไป ขึ้นมานี่ ไป ขึ้นมานี่ก็ยกสูงไปเลย มานี่ ไปครับ ขึ้นไป มานี่ ยกสูงไป แทรกกิน ทำลายเกมนะครับแทรกแบบนี้เขาเรียกแทรกทำลายเกมคู่แข่ง เนี่ยครับให้เสียกระบวน ตึงไว้ก่อนตรึงกำลังไว้ ขึ้นไปครับ ลงไป ถ้าแทรกเข้ามาก็เดินยาว ต่อสลับกันกิน นั่นแหละครับ เดินยาวต่อสลับกันกิน เราก็ได้เข้าฮอตแล้วนะครับแค่นี้ก็ได้เข้าฮอตเรียบร้อย อันนี้ผมเข้ามาเขาสร้างห้องไว้แล้วผมเข้ามาแข่งนะครับ ใน พี โอ เค นี่มีหลากหลายวิธีการที่จะเล่นด้วยกันนะครับ เราสร้างห้องก็ได้หรือเขาสร้างห้องก็ได้แล้วเราเข้าไปเล่นนะครับ โอเค เข้ากินไปเลยอันนี้ได้กินฟรีๆนั่นเนาะ กินไป ตัวนี้ เข้ากิน เลยดีกว่า หนีมา กดกินฟรี กินฟรีไป กินฟรีไปอีกหนึ่ง กินสองเลย กินไป อตอนนี้เราเดินก่อนบ้างทีนี้สลับมาเราเดินก่อน ขึ้นไป ขึ้นไปครับ ไปนี่ ขึ้นมานี่ เหมือนทรงจะเป็นห้าแต้ม เหมือนทรง ไม่ใช่เหมือนทรงหรอกเหมือนเลยแหละ นั่นแหละครับห้าแต้มของแท้ อ่านะครับของแท้เลยขึ้นแต้มนี้นะครับ ได้ดูวิธีการรับห้าแต้มแล้วครับงานนี้ ไปนี่ เขาตั้งเป็นสามเหลี่ยมย่อสั้นนะครับ แก้เกมด้วยการขึ้นสามเหลี่ยมย่อสั้น ยกนี่ แทรกเข้ามา ต่อ ต่อต่อต่อ กิน เตรียมต่อสอง ขึ้นมา ต่อสองขึ้นไป สุดสวดเลยงานนี้กินกลับมา ตรงนี้ขึ้น นี่ไป ขึ้นมานี่ เราขึ้นไปนี่ค้ำไว้ ดูเผินๆเหมือนจะเสมอนะครับดูเผินๆ เอาละครับแทรกไป ค้ำต่อดูเผินๆเหมือนจะเสมอ ขึ้นไป มานี่ ไปนี่เรียบร้อยนะครับ เบี้ยเหลือเท่ากันแต่ว่ามันกักบริเวณพอดีนะครับ เดินให้กินก็กินไป ก็กินไปเรียบร้อย เขาเดินก่อนบ้าง ขึ้นไป มานี่ก็ ชะลอไว้ก่อนว่าเขาจะขึ้นยกสูงไหม เขาไม่ยกสูงเขาย่อเราก็ขึ้นเลยนะครับ ขึ้นไป มานี่ก็ ขึ้นไป เป็นสามเรียง เราก็ตั้งนี่ เตรียมตั้งต่อนะครับ สามเรียงเราก็ ต่อเข้าไป ขึ้นไป ขึ้นมานี่เตรียมยิงสามเรา งั้นเรา อุดตันเข้าไปนะครับ เอาแบบตันๆเลยเล่นปุ้มเลยนะครับ เล่นปุ้มตันๆ คู่แข่งยังไม่เดินนะครับมาแล้ว ขึ้นไป เอาละครับรู้สึกว่าจะช้าแล้วงานนี้ คู่แข่งชิดทีท่วนหน่อยเกมนี้ เดินแบบระวัง เพราะมันก้ำกึ่งมันยังไม่ขาดนะครับแต้มนี้ยังไม่ขาดยังสามารถ พลิกเกมได้ แต่ต้องเดินให้แม่นแค่นั้นเอง มาแล้วครับ หนีมาแล้ว แทรกกินเข้าฮอต ยาวๆไป หนี แทรกยาว แกคงรู้ตัวแล้วล่ะครับตอนนี้ว่าเสียเปรียบ เพราะว่าผมบุกได้เร็วนะครับ มีพิมพ์อะไรไม่เอ่ยไม่มีนะครับไม่มีพิมพ์อะไรด้วย ต่อขึ้นไปทรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาแอม แป๋ต่อเข้าฮอตเรา <laughs> แอมแป๋แอมแป๋ ตัวนี้กักหมดแล้วนะครับ ตัวล่างก็กักแล้ว เอาละครับยังไม่เดินนะครับมาแล้ว มาแล้วก็ค้ำไว้นี่แหละครับ เริ่มเดินช้าผมก็เริ่มง่วงนอน <laughs> เดี๋ยว กระดานต่อไปถ้าแกช้าแบบนี้จะพิมพ์บอกแกก่อนว่าเดินเร็วๆหน่อยง่วงนอน <coughs> เอาละครับทีนี้ก็ ปล่อยจอยแล้ว น่าจะปล่อยจอยยอมแพ้นะครับตัวนี้ ไป เดินปล่อยให้กิน ลงมานี่ก็ ไปนี่ แกก็เดินเร็วอยู่นะ พออย่างนี้แสดงว่าแกคิดคิดเยอะนะครับคิดเยอะนั่นแหละไม่ใช่เพราะอะไรหรอก เพราะหมากมันเสียเปรียบ พอจังหวะนี้แกก็เดินเร็วอยู่ นี่แหละครับพอรู้ว่ามันไม่ไม่ไหวแล้ว โอเค สู้ต่อนะครับแกยังสู้ต่อไป มาแล้วไป ห้าแต้มนะครับแกยังใช้ห้าแต้มอยู่ ขึ้นมา ยิงยาวเป็นห้าแต้ม ขึ้นมา ยิงยาวเป็นห้าแต้ม ขึ้นมา โอเคยังย่อเหมือนเดิมนะครับย่อเหมือนเดิมก็แพ้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเล่นแบบนี้ก็แพ้นะครับ ย่อเหมือนเดิมก็แพ้เหมือนเดิม ไปยกไป ต้องขึ้นอีกทรงหนึ่งนะครับตัวนี้ต้องขึ้นอีกตัวหนึ่ง ไป ต่อเข้ามาไหม ต่อเข้ามาขึ้นไป ต่อเข้าไปไม่ใช่ต่อเข้าไปแทรกเข้าไปพูดผิดนะครับ พูดผิด ต่อเข้าไปตัวนี้ อ่า มานี่ก็ หนีออกก่อนอย่าเพิ่งต่อนะครับหนีออกไปก่อน เดี๋ยวขอเล่นอีกสักกระดานหนึ่งพอนะครับสำหรับคู่นี้ กระดานนี้จบแล้วขอกระดานอีกกระดานหนึ่งเป็นกระดานสุดท้าย แกช้าแล้วครับทีนี้ <laughs> พอเมื่อไหร่ที่แกเสียเปรียบแกจะช้าทันทีอ๋อนะครับไปแล้ว คิดถี่ท่วนท่วนถี่ก็เส้นตัวนี้ก่อนแล้วค่อยแทรกกิน แล้วก็หนีนะครับเรื่องอะไรเราจะให้กินฟรี เตรียมต่อสองแล้วครับเราตอนนี้ เตรียมต่อสองขึ้นไป ก็กินสองไป ลงไปนี่ ไปเข้าฮอตหนีมานี่ ลงไปเข้าฮอต เข้าสายตรง ลงสายยิงนะครับ ลงไปนี่ เราก็ ไปนี่ก่อน คิดอย่างถี่ถ้วนถ้วนถี่ ขออีกกระดานเดียวนะครับ <laughs> เอาแล้วครับถี่ถ้วนถ้วนทีแล้ว โยกก่อน แกน่าจะมีแผนอะไรที่ ไม่ดีไม่ร้ายกับเราแน่ๆเลย โยกมาฝั่งนี้ก่อน เอาฮอตประคองลงมา ลงไป ไปเข้าฮอตตัวที่สอง เดินเบี้ยหน้านำมาแน่ๆเลยคอยดู โอ้ถอยฮอตเฉยนะครับ ผมนึกว่าแต่แกจะเดินเบี้ยขึ้นหน้ามา ขึ้นมานี่แล้ว ไปนี่ ยากแล้วครับหงายไอ้แดงเดินยากแล้วงานนี้ ดิ้นยากแล้วครับ ไม่มีตัวดิ้นแล้ว ฮอตก็ออกไม่ได้นะครับก็ต้องแพ้แหละครับงานนี้ แหมคุณก็เนาะ <laughs> คุณจะไม่ยอมเลยเหรอ คุณก็เนาะ <laughs> เหลือตัวเดียวต่อสี่คุณก็ยังดิ้นอยู่ <laughs> เกินไปหัวหน้าว่าโอเคเอาอีกกระดานหนึ่งครับ อีกกระดานหนึ่งไป ไม่ได้นะครับงานนี้ขึ้นไปยกสูงเลย ถ้าย่อมาผมก็ยกสูงไป จะมาสุดริมขวาหรือเปล่า ไปนี่ ไปเลยแกก็เดินเร็วนะเวลาแกที่ หมากไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากๆนะครับแกก็สับโชะโชะเลยแหละ แต่พอเริ่มมีความตึงเครียดแกจะ คิดนานนะครับ ไปครับ ขึ้นไป กระดานสุดท้ายนะครับกระดานนี้ ขึ้นมานี่ ไป เลาะเลาะมาข้างๆเตรียมยิงสองเราหรือเปล่าคอยดูนะ เลาะมาข้างๆฝั่งซ้ายมือ เตรียมยิงสองแน่ๆเลย เอาแล้วครับเข้าบทช้าแล้ว <laughs> นั่นแหละครับตัวนี้แหละ เลาะมาข้างๆงั้นเราก็ให้กินสองเลย ให้เขากินสองแต่เรากิน แค่หนึ่งก็พอนะครับกินแค่ไปตรงนี้ก็พอ หนึ่งกักสองนะครับ ซึ่งมีตัวหนึ่งแช่เย็นไว้ให้เรากินฟรีอยู่ แช่เย็นไว้แล้ว มาครับผม เตรียมตัวเตรียมตัวกินฟรีเข้าบท เข้าบทช้าแล้วครับ พอถึงจะแบบนี้แกจะช้ามากเลย ก็ยังว่าเนาะเกมหมากฮอสเพลย์โอเคมันขึ้นกับ มันขึ้นอยู่กับคู่แข่งตั้งค่าเวลาไว้นะครับ เราก็ต้องยอมรับในกติกาในเมื่อยังไม่หมดเวลาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิดได้นะครับ เราจะไปเร่งเขาก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าห้องแข่งขันเขาเราก็ต้องดูเวลาเขาแล้วว่าเฮ้ย คนนี้มันตั้งเวลาไว้เท่าไหร่ นะครับต้องยอมรับกติกา โอเค ไปครับ เอาละครับ เข้าบทคิด <laughs> นิราศแล้วตอนนี้เข้าบทนิราศแล้ว กาบเหเรือนิราศ มาแล้วไป เขากิน กินฟรีหนึ่งตัว ขึ้นมานี่ก็กินฟรี ขึ้นมานี่ก็ กินฟรีอีกหนึ่งตัวเออกินสองเถอะ กิน กิน กินเรียบร้อยครับผมออกก่อนนะครับท่านเอ๋ย โอเคครับ